สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้สาวใต้สายเที่ยวก็หลังจากที่ดู วังเก่าแล้วนะคะ อันนี้เรามาดูวังใหม่บ้างนะคะ วังใหม่นี่เป็นของลูกชายท่านเจ้าเมืองวังเก่านะคะ วังใหม่หลังนี้สร้างห่างกับ วังเก่าประมาณ 19 ปีนะคะ เพราะว่าวังหลังเก่าสร้างพ.ศ. 2431 นะคะ ส่วนวังหลังใหม่นี่สร้างพ.ศ. 2412 นะคะห่างกันอยู่ 19 ปีนะคะ ยังอยู่ในสมัยของรัชกาลที่ 5 เหมือนเดิมนะคะ เป็นวังที่สร้างขึ้นที่สร้างหลังบ้านนะคะหลังบ้านหลังวังหลังเก่านะคะวังหลังเก่าอยู่ข้างหน้าวังหลังใหม่นี่อยู่ข้างหลังนะคะ ติดกับแม่น้ำลำปำนะคะ อันนี้เป็นเรือนหลังไม้หลังไม้เพราะมันอยู่ติดกับแม่น้ำ เขาเรียกแม่น้ำลำปำนะคะ บ้านปิดอยู่นะคะไม่ได้เปิด โอ้ตอนนี้เข้าได้เปิดประตูทางหลังนี้เข้าได้นะคะ ขออนุญาตเข้าไปท้ายนะจ๊ะ นี่มันจะอยู่ติดกับแม่น้ำลำปำนะคะ ตรงนี้เป็นท่าเรือ อันนี้เป็นบ้าน เขาเรียกพระราชวังหลังไม้ค่ะนะคะ ของเจ้าเมืองมาก่อนนะคะ ก็หลังนี้ใหญ่กว่าหลังเมื่อกี้นะคะ อันนี้เป็นท่าเรือค่ะ อันนู้นอูเรือเก่าแล้วนะคะ ผุพังไปตามกาลเวลาค่ะ น่าจะเป็นเรือของ เจ้าของบ้านนะคะ เป็นเรือของ เจ้าเมืองนะคะ ไปดูประวัติเรือกันนิดนึงนะคะ เนี่ย เขาปลูก เป็นย้อมย้อม เป็นแบบ เขาบอกว่ามันเป็นเรือนห้าหลังนะคะก็นี่หนึ่งสองฐานูอีกสามสี่ ถึงห้าไม่รู้อยู่ตรงไหนเท่าไหร่กันเพราะว่าไม่ได้ค่าไปข้างในนะคะก็เลย เอาหนูอีกหลังนึงไม่แน่ใจว่าฉายมานะคะ เรือนี้นะคะเป็นเรือ ก็เรียกอะไรเรือชายในราชการนะคะ เป็นเรือที่ใช้ ปฏิบัติหน้าที่ในงานราชการนะคะ ก็ออกมาไว้ประจำที่จังหวัดพัทลุงนะคะ เมื่อก่อนก็ลงจาก พัทลุงไปสงขลาลงพัทลุงไปนครอะไรแบบนี้ค่ะ
อันนี้เป็นประวัติของเรือนะคะ อาจจะ โอ้ย หน้าที่หลักของเรือ พัทลุงคือ การรับส่งเอกสารทางราชการระหว่างเมืองสงขลากับพัทลุงรวมทั้งบรรดาเมืองต่างๆภายในทะเลสาบสงขลาและเคย มีฐานะเป็นเรือพระที่นั่งของพระมหากษัตริย์2 ครั้ง เรือพัทลุงนี่เป็นเรือพระที่นั่งถึง2 ครั้งเลยนะคะ ก็คือเป็นเรือพระที่นั่งของ รัชกาลที่7นะคะกับ พระนางเจ้าลำไพพันนีนะคะ และครั้งอีกครั้งหนึ่งก็คือ เป็นเรือพระที่นั่งของในหลวงนะคะในหลวงรัชกาลที่9นะคะกับ ราชินีนะคะราชินีสิริกิติ์นะคะ ก็ไม่เบาเหมือนกันนะคะเรือลำนี้นะคะก็มีประวัติ ยาวนานอยู่นะคะ นี่นะคะข้ามมาข้างในนะคะเป็นบ้าน5หลังจริงๆนะคะก็คือ อันนี้1หลังนะคะ อันนี้2หลังนะคะอันโน้นเป็นหลังโน้นเป็นหลังที่3นะคะ ถึงหลังนี้เป็นหลังที่4ถ้าหลังนี้เป็นหลังที่5นะคะ มี5หลังนะคะประกอบกันโดยเป็นเรือน5หลังนะคะอาจจะเป็นครอบครัวใหญ่ใช้ได้อยู่นะคะ เขาก็มีรูปนะคะของเจ้าของบ้านเด็กสมัยแต่ก่อนนะคะแต่ว่าสไตล์ เมื่อก่อนเมืองพัทลุงนะคะก็ เป็นเมืองเทวา เป็นเมืองเขาเรียกเมืองทางเมืองหัวเมืองทางใต้นะคะ ย้ายเป็นไม่เป็นรองใครเหมือนกันนะคะก็มีทางเมืองนครศรีธรรมราชเมืองสงขลานะคะและก็เมืองพัทลุงนะคะเป็นหัวเมืองย้ายทางใต้นะคะ อาจารย์ ไปกันต่อค่ะ
ค่ะสาวใต้ก็พาเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาดู วังหลังไม้แล้วนะคะเพื่อนๆคนไหนชอบนะคะหรือไม่ชอบนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับตะไคร้ให้สาวใต้ด้วยนะคะชอบก็กดไม่ชอบก็กดนะคะอันนี้ยายไทยๆวาวายนะคะขอบคุณทุกคนเลยจ้านะคะสวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย